สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present กิจกรรมที่ หนึ่ง ค่ะ การซื้อบ้านแบบผ่อนชำระ จัดทำโดยนางสาว Sujaree Chamnanchon รหัสนิสิต หกแปดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าเก้า ค่ะ และนางสาวสุจิรา ชำนาญชน รหัสนิสิต หกแปดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ โดยที่ตัวนิสิตนะคะ ได้สมมุติเงินเดือนเป็น สามหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ โดยเลือกราคาบ้านอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โดยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ โดยบ้านที่ต้องการซื้อนะคะ คือโครงการเดอะวิลเลจ สิบ ระยองค่ะ ที่ตั้งนิคมพัฒนาสาย สิบเอ็ดถึงสิบสาม ซอย สาม ระยอง ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
รายละเอียดและเหตุผลที่เลือกนะคะ เป็นบ้านชั้นเดี่ยวสไตล์มินิมอลเจแปนโมเดิร์น ขนาดพื้นที่กว้าง มีสวนรอบบ้าน บรรยากาศสงบ และทำเลอยู่ใกล้แหล่งงาน โรงงาน ดับเบิลยู เอช เอ ระยอง สามสิบหก การเดินทางสะดวกค่ะ เช่น ห้า นาทีถึงโค้งตัดนิคมพัฒนา สิบ นาทีถึง ดับเบิลยู เอช เอ สิบห้า นาทีถึงมาบตาพุด และ ยี่สิบ นาทีถึงเซ็นทรัลระยองค่ะ สถาบันการเงินให้สินเชื่อที่เลือกนะคะ หนึ่ง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส สอง ธนาคารออมสินค่ะ โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์เราได้เลือกโครงการสินเชื่อที่มีชื่อว่าโครงการบ้าน ธอส เพื่อคุณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่ง อยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่ สอง อยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สาม อยู่ที่ สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สี่ ปีที่ ห้า เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่ หก เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม อาร์ อาร์ คือ หกจุดห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นธนาคารออมสินค่ะ โครงการที่เลือกนะคะคือมีความสุขทุกโมเมนต์กับสินเชื่อบ้านหลังแรกเพื่อคุณ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีที่ สี่ เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม อาร์ อาร์ คือ หกจุดห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ เราจะผ่อนชำระทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด งวด เป็นดอกเบี้ยรวมทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้า บาทค่ะ
และธนาคารออมสินนะคะ เราจะผ่อนชำระทั้งหมด สามร้อยห้า งวดค่ะ โดยดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นแปดร้อยสามสิบจุดแปดหนึ่ง บาทค่ะ
สรุปนะคะ จากการคำนวณหาดอกเบี้ยรวมของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส และธนาคารออมสิน จะเห็นได้ว่าการกู้สินเชื่อบ้านจากธนาคารอาคารสงเคราะห์จะต้องชำระทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเจ็ด งวด หรือ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือน และจะเสียดอกเบี้ยรวมทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้า บาท ในขณะที่การกู้สินเชื่อบ้านจากธนาคารออมสินจะต้องชำระทั้งหมด สามร้อยห้า งวด หรือ ยี่สิบห้า ปี ห้า เดือน และจะเสียดอกเบี้ยรวมทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นแปดร้อยสามสิบจุดแปดหนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นจึงควรเลือกกู้เงินจากธนาคารออมสิน เพราะเสียดอกเบี้ยน้อยกว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเก้า บาท และใช้เวลาผ่อนชำระงวดน้อยกว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ที่ ยี่สิบสอง งวดค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ